สวัสดีค่ะ ทักทายวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ วันนี้ทำน้ำยาขนมจีนป่านะคะ เผ็ดๆนะคะ จัดจ้านนะคะ ปลาทูพี่น้อง ปลาทู ปลาทูเค็ม ปลาทูนึ่ง แล้วก็ปลาซาบะนะคะ ปลามัคเคอเรลนะคะ สามปลาพี่น้อง ปลาทด ปลาทูเค็ม ปลาทูนึ่ง ปลามัคเคอเรลพี่น้อง สี่ปลาใส่กันตะพื้ตะพื้ แซ่บๆนะคะ รสจ้านเผ็ดๆนะคะ มาดามกินเผ็ดพี่น้อง กระชายเยอะๆ หัวปลาทูหลายๆ ใบมะกรูดเยอะๆ คนหลายมันสิบูดพี่น้องเอ้ย คนหลายเดี๋ยวมันบูดนะคะ ขนมจีนพี่น้อง ขนมจีน ทักทายวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เข้าครัวแต่เช้าเลยนะคะ กว่าจะโขลกน้ำพริกเองนะคะ ไม่อยู่บ้านเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ไปหาเล่นนะคะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านกินทั้งวันเลยนะคะ ตักใส่ถุงเวลาเราขี้เกียจหน้าเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ทำน้ำยาตุนไว้พี่น้องเอ้ย ใส่ปลาร้าเยอะๆ เครื่องให้มันถึงนะคะ เวลาเราใส่ถุงแช่ไว้มันจะ เอามาทำอีกรอบมันก็พอดีนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ มันจะออกเค็มนิดนึง เพราะว่าบ้านนี้ปลูกปลาแดกนะคะ ปลาแดกปลาร้าเยอะๆ พี่น้อง หมากพริกเป็นถุงเลยพี่น้องเอ้ย หมากพริกเป็นโลเลยพี่น้อง แต่ขาดหอมแดงนะคะ หอมแดงมันหมดนะคะ มีรากผักชีด้วยนะคะ กินแบบง่ายๆ รสชาติโอเคไหมเอ่ย ดูนะคะ ดูนะคะ โอเคนะคะ ผักแช่เย็นนะคะ ผักแช่เย็นนะคะเพื่อนๆ ขนมจีนลวกๆ ขะแนงผักนะคะ โอเคค่ะ ขอทานก่อนนะคะ เข้าครัวแต่เช้าเลย ทักทายทุกวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย คุยกันใหม่นะคะ แซ่บเวอร์นะคะ มาดามWan ลั่นลา สารคาม In Norway นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ บาย